อัจฉราพร ยยกย่อง 1 เพื่อนร่วมทีม หลังวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะโปแลนด์สำหรับความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติโปแลนด์ไป 3-2 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก โดยหลังจบเกมอัจฉราพรเปิดใจว่าดีใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ดีใจกับโค้ช ดีใจกับทุกคนที่เราแบบไม่ยอมแพ้ ต่อให้เราจะแพ้มา 3 แมตช์ติดแล้ว แต่ทุกคนก็ยังพยายามสู้ แล้วก็ยังอดทน ทุกคนก็ยังเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน และสามารถคว้าชัยชนะได้สำเร็จ ทั้งนี้อัจฉราพรยังชื่นชมเพื่อนร่วมทีมว่า วิภาวีเก่งมาก ที่สามารถลงมาแล้ว ช่วยทีมได้ดีมากๆ ก็อยากให้น้องเก็บความรู้สึกแบบนี้ ให้เป็นแบบความทรงจำที่ดี แล้วก็พยายามต่อในทุกๆแมตช์ที่มีโอกาส เชื่อมั่นว่าน้องสามารถไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ